สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลามาสุขทั้งครอบครัวคุณผู้ชมครับกับรายการอักษรล่าแสน
The Alphabet Thailand
วันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดพูดถึงครอบครัวเนี่ยก็ต้องพูดถึงพี่น้อง
ครับผม
ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมครับเป็นแมตช์ที่สำคัญมาก
ทำไมฮะ
เป็นแมตช์ของพี่น้องสองครอบครัวต้องมาประชันกัน
ของคุณเชิญใครมากอไก่
ผมเชิญคนที่หน้าตาดีกว่าคุณสามสิบเท่า
ได้แค่พูดผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อยากเห็นใช่ไหม
ใช่ฮะ
เห็นแล้วคุณจะร้องว้าว
ครับผม
เชิญดีกว่านะสมาชิกทีมกอไก่คุณป๊อปและคุณปอม ผมบอกแล้วว่าหลอกกว่าคุณเนี่ยตอนแรกผมสามสิบเท่าใช่ป่ะ
ครับ
ให้เจ็ดสิบเลย
ของคุณว่าว้าวแล้ว
ครับ
คุณดูทีมผมดีกว่าขอไข่ครับผมเชิญทั้งทีต้องเป็นพี่น้องที่เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลย สาวสวยทั้งคู่เลยนะครับเชิญเลยครับคุณฮันและคุณลี่
สวย
ฮะ
คมคม
อ่า ริฮันน่าเลยฮะ
กติกาในรอบนี้ทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนออกมาประชันกันโดยจะมีหมวดคำให้สองหมวดหมวดละสามคำถ้าตอบถูกได้คำละหนึ่งคะแนนแต่ถ้าตอบผิดอีกทีมจะมีสิทธิ์ตอบโดยได้ตัวอักษรเพิ่ม
ศึกนี้เอาพี่มาก่อนดีกว่าไหม
เชิญเลยครับ
เพราะฉันคนแรกเลือกแล้วนะฮะให้พี่มาเล่นก่อนครับคุณลี่และคุณปอม
นี่คือเป็นพี่ทั้งคู่เลย
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อนี่คุณปอมเป็นพี่คุณปอมอีกเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
จากอายุนะครับแต่อย่าอย่าดูจากสภาพข้างหน้าเหมือนเหมือนสงสัยอะไร
ครับครับครับ ไม่มีอะไรคุณปอมไม่มีอะไรฮะ ถามดูเฉยถามดูเฉยครับไม่มีอะไรครับ
คือป๊อปดูตัวใหญ่ไง
ผมดูตัวใหญ
ใช่ดูตัวใหญ่
คุณ
่
เออ
ปอมดูตัวเล็กไงดูทรงเกาหลี
ครับ
อันนี้ทรงอเมริกันบาร์มันนะครับผม
คุณเขาเป็นคนครับเขาเป็นคนครับผม
เอาคน ตัวใหญ่แล้วโดนต่อย
ทีมเดียวกันด้วยเอาล่ะคุณปอมและคุณลี่ครับหมวดของคุณทั้งสองคนนะครับคือหมวด คนบ้านเดียวกัน โอ้ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
อืม
นี่ก็คนบ้านเดียวกัน
อ่าคุณลี่กับ
นั่นก็คนบ้านเดียวกัน
คุณฮานุบ้านเดียวกัน
แต่ว่าระหว่างเรานี่คนละบ้านนะครับสู้กันเพื่อเงินแสนนะครับ
ได้ครับ
ประเดิมที่คำแรกนะครับในหมวดคนบ้านเดียวกันผมขอคำปริศนาครับ คำแรกนะฮะอักษรมาครับ
คนบ้านเดียวกันนะครับ ถ้าทราบว่าคือคำว่าอะไรก็ตอบโอ้มาคุณลี่มาแล้ว คุณลี่ตอบว่า
แค่มองตาก็รู้ใจค่ะ
ระหว่างที่เมื่อกี้ลี่ตอบว่าแค่มองตาก็รู้ใจ
ครับ
ฮัน พี่น้องกันหรือเปล่า
โอเคค่ะรู้รู้ใจค่ะ
รู้ใจกันอ่ะคนชอบสีนี้ชอบผู้ชายแบบนี้อะไรเรามองตาเรารู้ใจกันเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหใส่กิ้งมาเลยใช่เลยค่ะ เอาละฮะคำตอบของคุณลี่คือ
แค่มองตาก็รู้ใจค่ะ
แค่มองตาก็รู้ใจเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ประเดิมไปคะแนนแรกก็อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะว่าส่วนใหญ่พวกได้คะแนนแรกอ่ะได้คะแนนก่อนเงี้ยจะแพ้จะตกรอบก่อน
ผมก็ว่าอย่างนั้นครับ
อย่าไปฟังอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงที่เขาทำให้เรารู้สึกว่าไขว้เขวพวกนี้อย่าไปฟังอย่าไปฟังเยอะนะลี่นะเยี่ยมมากค่ะลี่
พร้อมนะครับ ในหมวดเดิมนะฮะคำต่อไปครับคนบ้านเดียวกันผมขอคำปริศนาครับ
พร้อมครับ
อักษรมาครับ
คุณลี่ เดี๋ยวนะฮะรอเรือตัวเดียว
ค่ะ
ได้เลยครับ
ไผ่พงศธรไง คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้ทำนองไหนคนร้องก็ไม่ได้เข้ากันเลย
ถ้าจะปรบมืออย่างเงี้ยไม่ต้องปรบ
เออ
โอ้ไอคนร้องก็รีบเหลือเกินเหมือนนั่งรถรถเหมือนนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วร้องเพลงไปด้วย
เอาใหม่ดีๆหนึ่งสองสาม
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ ร้องเพลง entertain ค่ะ entertain
จู่ๆก็บ้านเดียวกันจู่ๆก็มองตากันแล้วก็เข้าใจอยู่
เข้าใจอยู่เลย
อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นแบบว่าเฮ้ยศึกการแข่งขันหรือว่าคู่รักก็ไม่แน่นะเนี่ยนี่มาคนละบ้านนะเนี่ยกลับไปอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า แต่ถือว่าแค่รอเรือตัวเดียวแล้วกดเลยนี่เก่งมากนะฮะแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ
ไผ่พงศธรเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง เก่งจังเลย
แน่นอนเลยนะฮะคนบ้านเดียวกันก็เป็นอยู่ในเนื้อเพลงของเขาคนบ้านเดียวกันนี่ก็ร้องแล้วนะฮะถ้าเกิดได้หนึ่งแสนบาทนี่คุณจะเอาไปทำอะไรครับ
ครับผม
เอ่อให้แม่ใช่ปะคะ ให้แม่ก่อนแล้วก็จะจ่ายค่าฟิตเนส
ค่าฟิตเนสหนึ่งแสนเลยครับ
ต้องแบ่งให้นางก่อนค่ะห้าหมื่นแบ่งให้นาง
ฮะ ก็คนละครึ่งแล้วก็แบ่งให้คุณแม่ที่เหลือก็ไปใช้
ใช่ใช่
ครับผม
อ๋อ
มาลุยคำต่อไปนะครับเราจะให้ผู้หญิงนำอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ
ครับผม
เราต้องกลับมาเป็นผู้นำให้ได้นะครับ
ได้ครับ
พร้อมนะครับ คำสุดท้ายครับในหมวดคนบ้านเดียวกันผมขอคำปริศนาครับ และอักษรมาครับ
คนบ้านเดียวกันนะครับหมวดเดิมนะครับ ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะฮะ คุณลี่ได้ไหมคุณลี่ คุณลี่กดอีกแล้วนะครับ
โอ๊ยตายแล้ว
ตอบว่า
ชอบแย่งรีโมททีวี
ชอบแย่งรีโมททีวีนี่บ้านเดียวกัน
ใช่ก็คือแกล้งน้อง
ก็คือแกล้งน้องก็คือสมมติน้องกดช่องวันสามสิบเอ็ดอยู่
ใช่ เราก็จะไปช่องอื่น
อ๋อ
ไม่ดีอ่ะ
แล้วถ้าเกิดน้องเปิดช่องอื่นอยู่
เราก็จะเปิดช่องไหนก็ได้ที่ไม่ใช่
อ่าไม่กลับมาช่องวันหรอครับ
ช่องวัน
โอ้โหนี่เขาส่งหวานๆเลย
เอ อเอาละตอบแล้วครับว่าชอบแย่งรีโมททีวีถ้าตอบถูกสามคะแนนจะเป็นของทีมขอไข่นะครับซึ่งกอไก่ไม่ได้สักคะแนนเดียวเลยนะฮะ ตอบมาแล้วและเป็นคำตอบที่ เยี่ยมมากค่ะเล ผมค่อนข้างเครียด
ทำไมฮะ
เพราะว่าตั้งแต่ทำรายการมาหลายเทปมากกอไก่ไม่เคยได้สูงขนาดนี้มาก่อน
ลองดูสักบ้างจะได้ชิน
ต่อไปเป็นเวลาของคู่น้องบ้างเชิญดีกว่าฮะคุณฮัทและคุณปอม
คุณป๊อปและคุณฮันนะครับหมวดที่คุณจะเล่นด้วยกันนั่นคือหมวด ขาดไม่ได้ครับ
อะไรบ้างที่เกี่ยวกับขาดไม่ได้นะครับประเดิมที่คำแรกก่อนนะฮะพร้อมนะครับ เริ่มที่คำแรกครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ดูคุณป๊อปซิจะกู้หน้าให้คุณปอมได้ไหม
กดเถอะกดเถอะกดเถอะโอ
ได้ไหมครับ มาแล้วครับคุณฮันก้ดอีกแล้ว
ย กดเถอะ
คุณฮันขอไข่กดแล้วตอบว่า
อากาศหายใจค่ะ
โอ้ชัดเจนเลยเนาะขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ค่ะ
ขาดแล้วเป็นไง
ขาดแล้วสิ้นใจตาย
ระหว่างอากาศที่แบบขาดไม่ได้กับป๊อปที่อยู่ข้างๆขาดไม่ได้จะเลือกอะไรคะ
ตอนนี้สับสนมากเลยค่ะ
เอ๊ะเวลาเวลาขาดอากาศหายใจนานๆอาการมันเป็นยังไงเหรอฮะ
อุ้ย
ผมรู้แล้ว ผมไม่แข่งดีกว่า
ไม่แข่งเลย
ลุ้นให้เขาได้แสนแล้วเราเอาเงินมาแบ่งกัน
เอาตอบมาแล้วนะครับว่าอากาศหายใจเป็นคำตอบที่
เก่งมากท่านค่ะเยี่ยมค่ะ
ตอนนี้คะแนนนะครับทีมขอไข่นำอยู่นำอยู่คนเดียวเลย
สี่ต่อศูนย์เลยนะครับ
มีเป้าหมายไหมหนึ่งแสนบาท
มีครับ
เอาไปทำอะไรครับหนึ่งแสนบาท
จะเอาไปลงธุรกิจร่วมกันกับพี่ครับ ตอนนี้ทำด้วยกันอยู่
ธุรกิจอะไรครับ
ขายพุดดิ้งนมครับ
พุดดิ้งนมอืมนมนมสดหรือนมอะไรครับ
ใช่ นมผมเนี่ยแหละ ไม่ใช่นมวัวครับ
พอบอกนมผมเนี่ยหันหันครอบเลย พอดีกว่าครับเล่นเกมมาดีกว่าฮะ
ลุยกันต่อครับคำต่อไปนะฮะในหมวดของขาดไม่ได้ผมขอคำปริศนาครับ เอามาสักคะแนนหนึ่งเนอะเนอะ อักษรมาครับ ขาดไม่ได้ ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
อะไรบ้างที่ขาดไม่ได้นะครับ คุณทันมาอีกแล้วครับ ขอไข่กดอีกแล้วตอบว่า
สัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะ
เอ๊ะนี่รอบเงินแสนแล้วเหรอฮะทำไมไม่เห็นมีกอไก่เล่นอยู่เลยล่ะฮะ
เฮ้ยใจเย็นๆ
เหรอ
เออช้าๆได้พลาเล่มงาม
โอ้ช้า ช้ามากเลยนะ
ช้าจนไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า สัญญาณโทรศัพท์มือถือเคยขาดไหมครับ
เคยขาดค่ะเวลากลับบ้านที่ต่างจังหวัด
คุณป๊อปขาดได้ไหมฮะ
ผมไม่เคยขาดครับเลยตอบไม่ได้ข้อนี้
เฮ้ยเฮ้ยจะเท่เอาคะแนนมาด้วย
ไม่เอาสมองสู้ไม่ได้แล้วเอาหนึ่งเข้า
โอ้ยเนี่ยใจจะวายหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวว่าแต่พี่เลยผมก็ใจวายแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรคำนี้ไม่ได้เอาคำอื่นก่อนแต่ต้องลองดูว่าเขาตอบถูกหรือเปล่าตอบมาว่า
สัญญาณโทรศัพท์มือถือ
สัญญาณโทรศัพท์มือถือและเป็นคำตอบที่ ห้าต่อศูนย์ เอาคำนี้คำนี้คำสุดท้ายทำให้ได้ในหมวดนี้นะฮะขาดไม่ได้ ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
คำนี้ไม่ยาวมากนะครับระวังอักษรขึ้นครบนะฮะ ขาดไม่ได้ครับ คุณป๊อปกดแล้วตอบว่า
เป้ากางเกงครับ
เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมฮะ
บ่อยครับ
คุณทำยังไงอ่ะ
ผมเอากอเทปมาแปะไว้
วิคุณไปทำอะไรกางเกงแบบไหนมันถึงขาดง่ายขนาดนั้น
มันตึงครับ
มันตึง
กางเกงมันตึงกางเกงมันตึงพอเรามันอ้ามากๆมันก็ขาด
ขาดบ่อยนะ
บ่อยครับทุกตัว
กี่ครั้ง ทุกตัว
ทุกตัวที่ผมใส่ขาดหมด
แม่ ไอ้พวกราคาคุย
เนี่ยพอตอบได้ผมก็พูดอะไรก็ได้เนี่ย
ถ้าเกิดตอบถูกจะเป็นคะแนนแรกของทีมกอไก่
คุณป๊อปตอบมาว่า
เป้ากางเกง
เป้ากางเกงเป็นคำตอบที่